ทรงสวยสง่างามว่าชั้นที่สี่ ก็มีความหมายประดับเอาไว้มีหลักปักทับเอาดาวเรืองสวยสดงามของประกาศเด็ดบรรดาประดานประดับอย่างดี ว่าชั้นที่ห้า ใบตองตนีนะ เวลาวันพญานาคพันเป็นที่ชั้นหกชั้นเจ็ดอเป็นเสสวย ปลายสีวันนี้ของรานาเดีย คนนี้สวยแท้ว่าแม่บายสีเจ้าของคนนี้ทำนาเนียฝีมือน้องของนาเดีย เอาช่วยเชียร์นะกันหน่อยแรงว่าฉันนะที่แปดว่าฉันที่เก้ายังมีค่า ทั้งหมดทั้งมวลเจ็ดแปดเก้าชั้นนี้ วันนี้กี่ชั้นเนาะ ไม่เป็นไรสวยสดงดงามเหมาะสมพิธีทำขวัญ แบบโบราณ จริงเออ สาธุสาธุ เดี๋ยวตอนนี้จะได้ ขอกราบเรียนเชิญบรรดาท่านที่รักวงศาคณาญาตินั่งล้อมรอบกันเลยจะได้ทำการเรียกวิธีขวัญให้กับเจ้านาคแต่ก่อนจะเรียกขวัญเดี๋ยวผมจะได้สอนนาคกันสักนิดหนึ่งในเรื่องของ แนวทางในการประพฤติปฏิบัติในการเป็นพระภิกษุสงฆ์กันเพียงเล็กเพียงน้อยประกอบไปด้วยข้อสังเกตต่างๆดังนี้นะครับหมอตะขวัญนาคหมอนกสุวรรณยาเป็นหัวหน้าทีมงานพร้อมด้วยกระผม หมอของตี